สวัสดีครับ วันนี้ Tech Toys ก็อยู่กับหุ่นยนต์ที่จะทำให้ทุกคนเก่งในเรื่อง robotics กับ programming ครับ กับตัวนี้ครับ ชุบ Clicbot ครับ มาหมดเลย ไป นี่ตอบสนองได้เร็วทันใจ เมื่อก่อนนะครับ ผมก็เคยลองเล่น programming นะครับ คือเรียนที่โรงเรียนก็เป็นการ drag and drop programming ซึ่งก็จะง่ายนะครับ เหมือนผมเคยสร้างตัว Street Fighter มาก่อน แต่นั้นคืออยู่แค่ในหน้าจอ แต่วันนี้นะครับ ตัว Clicbot นะครับ จะสอนให้คุณโปรแกรมกับหุ่นยนต์ที่ขยับเองได้ คุณจะเห็นผลงานของคุณในชีวิตจริงเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาเลือกแพ็กเกจของเรา ซึ่งวันนี้นะครับ ผมมีตัว Maker Kit นะครับ จะเป็นเซตใหญ่ โอ้ เซตยักษ์เลยนะครับ นี่ Maker Kit นี้นะครับ มาดูกล่องก่อนนะครับ ทุกคนก็คงจะรู้นะครับว่าหุ่นยนต์เนี่ยเป็นหุ่นยนต์ modular ก็คือว่าเราสร้างหุ่นยนต์เองได้นะครับ แบบแบบง่ายๆเลยนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นกล่องเบอร์สามนะครับ ตัวนี้จะมีประมาณสามแพ็ค ซึ่งข้างในนี้นะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าจะเป็นพวกขาแขนเอวตัวลำตัวของตัวหุ่นยนต์ Clicbot นะครับ นี่นะครับ ถ้าทุกคนสังเกตเขาจะมีตัว sphere นะครับ ซึ่งจะเป็น connector ที่จะบิดหมุนได้หรือจะเป็น stand ตรงนี้นะครับ นี่ ถ้าเราจะสร้างหุ่นยนต์เขาก็ต้องมีสมองนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนของผมนะครับ นี่คือแบ็กนะครับ แล้วตัวนี้ก็คือบิ๊ก ตัวนี้บิ๊กเขาหลับอยู่นะครับอ่ะตัวแบ็กก็จะเป็นหุ่นยนต์ที่ขี้เล่น อยากเรียนรู้เป็นเหมือนนักวิทยาศาสตร์ แล้วตัวบิ๊กนะครับก็จะเป็นหุ่นยนต์ที่ล่อนไปเรื่อยๆครับโซนนิดนึง ซึ่งถ้าทุกคนมองโต๊ะผมนะครับ แล้วในกล่องเนี่ยก็จะรู้ว่าเขามีหลายรูปร่างนะครับ เพราะว่าเราต่อเองเนี่ยนะครับ นี่ผมย้ำคือว่าที่มันเจ๋งเพราะว่ามันเป็น modular เป็นหุ่นยนต์ที่เราต่อได้ แล้วก็จะมีความ versatility ไม่มีเหรอครับ มีโอเค คือเขาจะมีความ versatility ของเขา เราจะสร้างแบบไหน แล้วแต่เราได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ เอากล่องนี้ไหมไม่นะ <laughs> อ่า นี่นะครับ สมมุติว่าผมอยากได้หุ่นยนต์ตัวแบ็กนะครับ หน้าตาแบบเนี้ยนี่ครับ ถ้าทุกคนสังเกตนะครับ ตรงเนี้ยก็จะเป็นตัวตัวต่อนะครับ ตัว connector ที่จะเป็นแนว modular เราต่อได้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ชุบล็อกเรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็ทำตัว twist and turn ของ sphere เขาได้ นี่ก็จะเป็นตัว stand ของเขา นี่โอเค นี่เขาจะมีลำตัวของเขาแล้วเห็นไหมใช่ไหมครับ ก็เหมือนต่อเลโก้หรือต่ออะไรที่แบบว่ามีความ versatility อะคือทำอะไรก็ได้ สมมติว่าผมอยากให้เขามีแขน นี่คือไม่ใช่แค่เด็กมาเล่นกับตัว Clicbot นะครับ แต่ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ทุกวัยเลยนะครับนี่ ก่อนที่เราจะมาสร้าง Clicbot นะครับเราก็ต้องมีจินตนาการต้องมีไอเดียของเรานะครับ ตอนนี้ผมมีไอเดียที่จะทำให้หุ่นยนต์ตัวนี้เดินได้แบบเป็น suction cup นะครับ ซึ่งโอเคเราลองนึกภาพดูนะครับ เราก็ต้องมีขา เราต้องมียางดูด เราก็ต้องมี of course สมองเขาที่เราต้องมาโปรแกรมนะครับอ่ะแล้วเราจะให้เขาขยับยังไงล่ะครับ เราก็ต้องมานั่งคิดว่าเราจะโปรแกรม movement ของเขาแบบไหนนี่นะครับ เป็น sideways ครับเดินแบบนี้ ซึ่ง ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ง่ายแล้วก็สนุกมากนะครับ เพราะว่าเราจะมาต่อตัวหุ่นยนต์ให้เป็นแบบนี้ก่อน เราลองคิดไอเดีย เราลอง plan ว่าเราอยากให้เป็นรูปร่างแบบนี้ เสร็จแล้วจะขยับได้จริงหรือเปล่า เราก็ต้องมาดูในโปรแกรมนี้นะครับ อ่ะ ผมจะมาสร้าง movement ของเขานะครับ เหมือนว่าถ้าผมขยับตัวหุ่นยนต์เนี้ย ท่านี้ในโปรแกรมนะครับ เขาก็จะขยับตามนะครับ step แรกนะครับ ผมอยากให้ขาด้านเนี้ย หมุนไปด้านนู้น ผมก็ขยับตรงนี้เลยเลย โปรแกรมเนี่ยเราจะ save ไว้แล้วนะครับ ซึ่งเมื่อกี้นะครับ ผมก็ขยับ manually แล้วนะครับ แล้วก็ create key point ตรงเนี้ยซึ่งจะทำให้หุ่นยนต์ตัวเนี้ย save motion นี้ไว้ แล้วก็โปรแกรมเนี้ย save motion นี้ไว้เพื่อเอานำไปใช้ใน ตัวโปรแกรมนะครับ อ่ะ ผมจะ demo motion ให้ดูนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นหุ่นยนต์อีกแบบหนึ่งนะครับ จะเป็นหุ่นยนต์เดินได้กับตัว suction cup หรือยางดูดตรงนี้นะครับ นอกจากที่เราจะมีตัว skeleton กับ joints หรือว่าตัวคีบนะครับ เราก็จะมีตัวที่สำคัญที่สุดก็จะเป็นตัวสมองเขานะครับ ซึ่งจะมี สอง personality big and black นะครับ เมื่อเราโปรแกรมใน Android หรือ iOS device นะครับ ข้อมูลของตัวโปรแกรมเองเนี่ยก็จะเข้าไปในหัวสมองของตัวนี้ผ่าน Wi-Fi นะครับ นี่ครับเขาจะมีกล้อง มี field sensor มีลำโพง มีไมโครโฟน นี่คือแบบว่ามีครบทุกอย่างที่เราต้องการของการโปรแกรมเลยนะครับ สรุปนะครับ Clicbot ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของคนที่อยากโปรแกรม แล้วก็สร้าง robotics ให้เป็นนะครับ เพราะว่าเนี่ยทุกวัยเรียนได้ อายุเท่าไหร่ก็เรียนได้คือง่ายมากเลยนะครับ แค่ลองมาเรียนใน Academy หรือว่ามาเรียนในคอร์ส On-site กับพี่โอมนะครับ ที่ Facebook Om for You นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ แล้วคุณจะโปรแกรมแล้วก็สร้างหุ่นยนต์ของคุณได้เลยครับ